สนับสนุนโดย Royal Hill Golf Resort and Spa
เมื่อแดเนียลเดินทางไปไหนในเมืองไทยนะครับ ผมมักจะเห็นภาพวาดตามกำแพงต่างๆ ที่สวยงามมากนะครับ มันเหมือนแบบกำแพงกลายเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เราโชว์ผลงานของศิลปินได้นะครับ อย่างเช่น รูปนี้นะครับของช้างสองตัวที่เล่นกัน ภาพนี้วาดโดยคนเบลเยียม และเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ภาพในเทศกาลศิลปะบุกรุกนะครับทำให้กรุงเทพดูเหมือนเมืองทันสมัยทันสมัยที่มีเสน่ห์นะครับ แต่ผมจะไปถามคนอื่น คนที่เดินผ่านไปปั่นจักรยานไปคนที่เห็นแล้วก็เขารู้สึกยังไง ตอนที่เห็นภาพอย่างนี้นะครับ <laughs> ดีนะ โดนเราไม่อย่าไปไหนครับพี่พี่อยากคุยกันนิดหนึ่ง
อ๋อครับ
ถ้าเห็นเห็นภาพอย่างนี้แล้วแล้วพี่คิดยังไงครับ
อันอันนี้ผมมองมองมันเป็นเหมือนแบบเป็นอันเนี้ยครับ
อ่า
เป็นเหมือนหมาจรจัดบางบาง
แล้วพี่คิดว่าครับ อันนี้ดีกว่านะเมื่อเก่าเมื่อก่อนตอนที่มันเป็นเป็นปูนอย่างเดียว
เออ ผมว่ามันก็ก็แล้วแต่มุมมองนะ ถ้าถามผมสำหรับผมผมว่ามันก็ดีกว่าที่จะปล่อยพื้นที่เอาไว้เฉยๆถ้า
อ่า
ถ้างานงานชิ้นนี้มันทำด้วยความตั้งใจแล้วก็มีลักษณะพิเศษมากกว่าที่เราจะมาพ่นด่าชื่อพ่อชื่อแม่กันหรือสถาบัน
ใช่ ใช่
แล้วก็บอกว่านี่เป็นความเป็นคนไทย
<laughs> ใช่
ผมว่ามันก็ไม่ใช่
Excuse me, wait, wait. So, when you see this picture, what do you think? What do you think? It's good? <laughs> It's good but weird. อ่าเขาบอกว่าดีแต่แปลก ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงผมหรือศิลปะโทษนะครับ สวัสดีครับ ขอโทษนะครับ <laughs> ขอโทษที่รบกวนนะครับ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมเห็นว่าพี่ถ่ายรูปแบบภาพเดี๋ยวละภาพนะครับ แสดงว่าชอบใช่ไหมครับ
อ๋อเป็นคนชอบงานศิลปะ
อ่า
แล้วคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีที่มีการระบายสีบนฝาผนังที่ว่างเปล่า
เออใช่ใช่เห็นด้วย
ซึ่งมันดูให้ ดู ดูสะดุดตาดูรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวาขึ้น มันเหมือนเป็นแบบศิลปะสมัยใหม่ที่เมืองไทยยังไม่ค่อยเห็นนะมันก็จะสามารถที่จะดึงดูดสายตาของคนทั่วไปได้
อืม ใช่
อาจจะทำให้คนชอบงานศิลปะเพิ่มขึ้นก็ได้
ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ ไม่รบกวนแล้วอ่า แดเนียลเห็นภาพอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันดีมากนะครับเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วผมเห็นว่ามันดีกว่ามากถ้าเป็นกราฟฟิตี้แบบเก่าๆแล้วมีคนเขียนข้อความที่ว่ากันตลอดกันอย่างนั้นนั้นไร้สาระมันไม่มีประโยชน์นะครับแต่อย่างนี้ มันทำให้ตึกเก่าหรือกำแพงเก่ากลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับแล้วมันทำดูแบบสวยงามมากแล้วสำคัญที่สุด มันสร้าง สีสันเห็นไหมคนทุกคนที่มองเห็นมันสร้างสีสันกับคนที่มองเห็นแล้วก็เขาชอบแล้วก็สร้างสีสันกับ เมืองกรุงเทพของเรานะครับ ชอบไหม เขาชอบเขาเห็นว่าโอ้เอ้ยโอ้ชอบ แดเนียลเป็นคนหนึ่งที่ชอบเดินเท้าตามตรอกซอกซอยนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหนอาจจะพบเห็นสิ่งใหม่ๆที่ไม่ธรรมดาหรือที่แปลกตาสำหรับฝรั่งนะครับอย่างเช่น ร้านข้าวแกงร้านนี้นะครับดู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  เห็นไหมครับที่อยากรู้ว่า เขาขายอะไรพิเศษที่นี่หรือเปล่านะครับก็มีคน นั่งอยู่เยอะมากแล้วมีคน รออยู่มีแถวมีคิวแบบยาวมากเลยแล้วสิ่งที่ฝรั่งอย่างแดเนียลก็เห็นว่าแปลกมากแล้วน่าสนใจคือ ไม่มีโต๊ะไม่มีโต๊ะเหรอครับน่าสนใจมากครับสำหรับมุมมองผม ต้องไปหาที่นั่งดีกว่าครับ ผมนั่ง ที่ไหนได้เอานั่งนั่งนี่ได้ไหมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้ว อ่า
ค่ะ
ต้องทำอะไรครับ
ต้องนั่งค่ะ แล้วก็รอเขามากิน
ต้องนั่ง
หนูก็กินเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
เอ้าไม่เคยมาโอ้
เพิ่งครั้งแรก
ซึ่งก็ต้องสั่งอาหารยังไง
เดี๋ยวเขาก็จะมาแล้วก็จะถาม พี่ต้องสั่งให้เป๊ะนะ
อ๋อจะมีคนจะมีคนเดินมาถามว่าจะกินอะไร
ใช่
อ้าวคนนี้ใช่ไหมครับ
ซี่โครง
สวัสดีครับ
ครับผม เหล้าแดงหมดไง
อ๋อ อ๋อ อันนี้เสน่ห์นะน่ารักมาก ต้องสั่งจากคนนี้
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอะไรก็ได้ครับอะไรอะไรที่อร่อยที่สุด
กะหรี่หมูหรือไง
ได้ได้เลย
หมูกุนเชียงซี่โครง
ซี่โครงซี่เฉียงคืออะไร
ซี่โครงคือมีกระดูก
อ๋อได้ครับ
ไก่ซี่โครง
แกงกะหรี่ไก่ก็ได้ครับ
กะหรี่หมูครับกะหรี่
เอาเอาหมูดีกว่า <laughs> อย่างนั้น <laughs> เอาแกงกะหรี่หมูแล้วคิดยังไงครับก็นั่งอย่างนี้กินกันไม่มีโต๊ะ
Amazing ครับ
Amazing มากรู้สึกว่าแปลกไหมครับว่าไม่มีโต๊ะ
ค่ะ ก็เขากินมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้ว
ใช่ ตั้งแต่โบราณตั้งแต่นานแล้วใช่ไหมครับ แล้ว คุณคุณป้ามาบ่อยไหมครับ
ก็มาเยาวราชก็แวะมากิน
ถ้ามาเยาวราชก็ต้องกินใช่ไหมครับ เห็นว่าโอ้
กินน้ำไหมคะ
อันนี้มีอะไร
น้ำเปล่า
ได้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
น้ำไหมครับ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยครับ ครับ เห็นว่าทุกคนรอบๆตัวแดเนียลได้อาหารแล้ว ผมรอ ก็รอนานเหมือนกัน คิดว่าเขาลืม แต่ผมอยากจะอยากจะเข้าไปถาม แต่ไม่อยากเดินออกไปไหนก็กลัวจะมีคนมานั่งแทน <laughs> แล้วผมจะเสียเก้าอี้ไม่มีที่นั่งแล้ว โอ้ เริ่มใหม่ ตาย สวัสดีครับ อ่า ก็ทุกคนมองเห็นว่าทำไมฝรั่งคนนี้ไม่มีอาหารเขาเขาไม่กล้ากินหรอครับ ก็อยากกิน
โลไก่โลข้าวขนมจีนชิ้นสองจาน
ได้หมดครับ คงไม่ลืมเขาเขาไม่ลืม คงไม่ลืม คิดว่าเขาลืมไหมครับ มีคนรอนานครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ ครับผม โอ้สุดยอด อันนี้ของผมเหรอครับ ดีมาก แล้วอันนี้คืออะไรครับผมลืม แกงกะหรี่หมู
กุนเชียง
กุงเชียงอ่าไก่พะโล้โอ้สุดยอดเลย ผมสารภาพว่าผมลืมว่าสั่งอะไร แต่อันนี้ดูอร่อยมากก็จะลองชิม Oh my god ว้าว อร่อย อร่อยมาก เข้าใจแล้วว่าทุกคนรอนาน
ไก่พะโล้ก็พิเศษ
พิเศษทำไมครับ
แข็งแล้วก็อร่อย
ปัญหาไม่มีโต๊ะก็ต้องแบบมีการมีทักษะแบบ Oh my god เขากินกันยังไง โอ้อร่อยมากแล้วทำยังไงถ้าฝนตกจะทำยังไงครับ
ก็กินอย่างนี้ยแหละ
จะเปียกแค่นี้ ตอบโจทย์เลยสำหรับฝรั่งอย่างแดเนียลเห็นว่าร้านอย่างนี้มีเสน่ห์มาก ๆ ที่เราไม่เห็นที่อื่นนะครับ แล้วร้านนี้เขาอาจจะถือว่าไม่มีโต๊ะบางคนอาจจะมองว่าเป็นอุปสรรค แต่สำหรับร้านนี้มันกลายเป็นเอกลักษณ์มันกลายเป็นเสน่ห์แล้วเห็นว่าทุกคนที่นั่งคุยกันก็ต้องช่วยกันด้วยนะครับ แล้วผมเห็นว่าสิ่งที่สำคัญคือขึ้นว่าทุกคนยิ้มแย้มกันและมีความสุขมากว่าคนกินและคนขาย โดยเฉพาะผมวันนี้นะครับ ประสบการณ์ดีมาก